สวัสดีค่ะเพื่อนๆเที่ยววัดชัชพาไปนะคะห่างหายไปนานเป็นเดือนไม่ได้ไปไหนไกลนะคะก็ภารกิจเยอะนิดหนึ่งก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ
มังกะ อืม
วันนี้ก็เดินทางมาที่จังหวัดอยุธยานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ
ค่ะ
วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ที่ด้านหลังเป็นเจดีย์นะคะมองไปจะเห็นเจดีย์นะคะ เป็นอนุสรณ์เนาะเป็นสัญลักษณ์ให้ระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ
ค่ะ
ก็คือพระนเรศวรมหาราชนั่นเองนะคะ
พระนเรศวร
ท่านทรง
ค่ะ
รบชนะกับ มังกยอชวานะคะ
ชวาค่ะ ค่ะ
ที่พม่าแล้วก็เป็นอนุสรณ์สร้างเอาไว้ ทีนี้เนี่ย ก่อนที่จะสร้างอนุสรณ์ ซึ่งเป็นเจดีย์ชัยมงคลนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ท่านรบชนะโดยที่ถูกข้าศึกเนี่ยล้อมไว้นะคะ แล้วก็จะมีทหารที่ติดตามพระองค์ท่านไปไม่ทัน ทีนี้
อืม
มันก็ต้องมีการลงโทษสำหรับทหารที่ตามพระองค์ไปไม่ทันนะคะ แล้วก็ท่านก็จะมีการลงโทษประหารชีวิต
อืม
แต่ว่ามีพระสังฆราชแล้วก็พระสงฆ์ 25 รูปเนี่ยท่านทรงขอให้รอลงอาญาไว้นะคะก็คือไม่ประหารชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ระลึกถึงว่าท่านเนี่ยเปรียบเสมือน พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ทรงมีน้ำพระทัยในการที่จะ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะต่อสู้กับมารเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยไว้ชีวิตทหารที่ตามเสด็จไม่ทันนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็เลยมีการสร้างอนุสรณ์ก็คือเจดีย์ชัยมงคลนี้นะคะเพื่อระลึกถึงน้ำพระทัยของท่านด้วย
เจดีย์ชัยมงคลค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ความสำเร็จที่สู้รบกับพม่าได้นั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้ว
ค่ะ
ใครมาอยุธยานะคะ เพื่อนๆบอกเลยว่าจะต้องมาที่นี่นะคะ ถ้าไม่มาที่นี่
วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ
แปลว่าเพื่อนๆมาไม่ถึงอยุธยานั่นเองนะคะอย่างไรแล้วเราเข้าไปกราบสักการะกันดีกว่าข้างในเชิญค่ะ
ค่ะ
ชัดวันก็ไปกราบสักการะองค์พระมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ด้านหลังของชัดวันก็จะเป็นเจดีย์ชัยมงคลนั่นเองนะคะ วัดแห่งนี้เป็นมีเรื่องราวประวัติศาสตร์มากมายนะคะ แล้วก็ประชาชนนักท่องเที่ยวก็จะเดินขึ้นไปชมความงามขององค์เจดีย์ชัยมงคลนะคะ คนมาเยอะมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาอยุธยานะคะ แนะนำเลยค่ะ ให้เพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดอยุธยานะคะณวัดแห่งนี้วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆมรดกโลกของประเทศไทยเรานะคะ สวยงามมากเลย ชัดวันอยากขึ้นไปข้างบนมากเลยค่ะ แต่สืบทราบมาก็เลย นิดนึง <laughs> ขอไม่ขึ้นดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสุภาพบุรุษก็ขึ้นไปชมความงามข้างบนด้านในของพระเจดีย์ก็คงจะดี แต่ว่าชัชวันบุญน้อยนะคะ ก็เลยวาสนาน้อยเลยไม่กล้าที่จะขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็ ชมความงามอยู่ข้างล่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆดูโดยรอบอีกที เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆชัดวันเดินโดยรอบแล้วนะคะ สัมผัสได้ถึงความขลังของที่นี่นะคะ มรดกโลกของประเทศไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มานะคะ เชิญชวนเลยค่ะ ขอให้มา กราบสักการะพระที่นี่นะคะ แล้วก็มาชมความงามอลังการของเจดีย์ชัยมงคลที่จังหวัดอยุธยาแห่งนี้กันค่ะ